วันแรกของการที่เราก้าวเข้ามาเป็นทหารใหม่เนี่ย
ครับ
มันจะต้องเจออะไรบ้าง
วันหนึ่งถ้ามีเหตุปะทะกันจริงๆเนี่ยมันก็ลำบากทุกคนนั่นเป็นเหตุผลว่าจริงๆเราลดลดลดจำนวนการเกณฑ์ลงแล้วแหละแต่มันจะมีเหตุจำเป็นในหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เลยครับในแนวลึก
ดราม่าร้อนระอุในโซเชียลทำเอาทัวร์ลงต้าห์อู๋พิทยาแซ่ฉั่วหลังโพสต์คลิปตามติดชีวิตทหารชายแดน คลิปที่เผยแพร่ออกไปจะเห็นว่าเป็นคลิปที่ต้าห์อู๋พาไปทำความรู้จักชีวิตของทหารเกณฑ์ค่ะ ตั้งแต่การจับใบดำใบแดง จนกระทั่งตามติดชีวิตทหารตามตะเข็บชายแดน
ต้องบอกก่อนว่าแต่ละหน่วยแต่ละฝึกแต่ละเขตแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะมีการจัดการที่ไม่เหมือนกันอย่างตัวเราเองเราเคยก่อนที่จะมาเป็นทหารใหม่เราก็มีความกลัวถูกไหมว่าเฮ้ยเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงไหมวะเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการเป็นทหารก็คือสภาพจิตใจเป็นกำลังใจแล้วกันเพราะว่าน้องคนที่ได้ใบแดง
อืมอืม ครับ
กำลังเจอปัญหานี้อยู่เครียดอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะบอกว่าในเมื่อเราได้มันขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเหมือนทางที่เราจะต้องเดินไปเนาะ
อืม
เหมือนเป็นกุญแจที่น้องไม่มีทางเลือกที่จะต้องเปิดกับตรงนี้สิ่งที่จะบอกก็คือทำใจให้พร้อม
มีประโยคนึงที่ต้าห์อู๋บอกว่าถ้าวันหนึ่งมีเหตุปะทะกันจริงๆก็คงลำบาก นั่นเป็นเหตุผลว่ามีการลดการเกณฑ์ทหารลงมาแล้ว แต่มันมีเหตุจำเป็นในหลายๆอย่างที่หลายคนไม่รู้เลย
วันหนึ่งถ้ามีเหตุปะทะกันจริงๆเนี่ยมันก็ลำบากทุกคนนั่นเป็นเหตุผลว่าจริงๆเราลดลดลดจำนวนการเกณฑ์ลงแล้วแหละแต่มันจะมีเหตุจำเป็นในหลายๆอย่างที่เราไม่รู้เลยครับในแนวลึก
ประโยคนี้ทำให้หลายคนไม่เห็นด้วย เพราะคิดว่าต้าห์อู๋ทำคลิปนี้แฝงโปรโมทให้ทหารหรือไม่ โดยมีการตั้งคำถามว่าต้าห์อู๋เจออะไรในสังคมทหารบ้าง แล้วรู้หรือไม่เพื่อนถูกส่งไปรับใช้ที่ไหน
ผมพลทหารพิยาแต้ชัวขออนุญาตเล่าอะไรครับ ลุกให้น้องหน่อยเร็วน้องจะได้มีแรงในการเติมอาหาร
กับผมพลทหารพระสนันลำไรขออนุญาตลำไรครับ
นี่นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่น้องๆเขาจะรับอาหารมันเป็นเรื่องปกตินะน้องๆก็สามารถรับอะไรได้ทุกวัน
ดราม่าเริ่มร้อนแรงจนเจ้าตัวต้องออกมาชี้แจงอย่างละเอียดค่ะว่าตนเองไม่ได้รับโปรโมทให้ทหาร คลิปที่ทำไม่ได้จะสื่อว่าไม่ยกเลิกเกณฑ์ทหาร แต่ตั้งใจให้ทุกคนได้เห็นความเป็นอยู่สวัสดิการของทหารชายแดน และอยากให้ทหารเกณฑ์ได้รับประโยชน์เหมือนกันทุกคน พร้อมทั้งยืนยันว่าสิ่งที่ตนเองทำจะเป็นแรงเล็กๆที่จะเร่งให้เกิดการยกเลิกเกณฑ์ทหารอีกด้วย
ดราม่านี้มีหลายความคิดเห็นหลายมุมมองค่ะ ถึงแม้จะคิดต่าง แต่ก็ไม่ควรนำมาเป็นปมขัดแย้งจนเกิดปัญหา
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืนยิงกัน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจผู้เสียหายโผล่แฉ